ขอต้อนรับทุกท่านนะครับผมเข้าสู่คอนเสิร์ตกันริทครับ
โอ้เยอะแยะมากมายคนวันนี้
มากมายมาก
เราต้องขอเสียงหน่อยแล้วละกัน
อ่ะ
ขอเสียงด้านซ้ายหน่อยครับ
เอ๊
ขอเสียงด้านขวาหน่อยแล้ว ขอเสียงตรงกลางหน่อยครับ
ข้างบนข้างบน
ขอเสียงด้านบนหน่อยครับ สุดท้ายขอเสียงทั้งหมดดังๆพร้อมๆกันครับ
น่ารักมากๆนะครับผม โอ้โหวันนี้เนี่ยดีใจมากๆนะครับจะบอกว่า เมื่อวานนี้นะครับผม <laughs> เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับก็เป็นวันที่เราแลกเปลี่ยนกันนะครับ
ใช่ครับ
เป็นวันที่ เจ้าสาวขอตัวเจ้าบ่าวไปที่บ้านก่อน แล้วก็วันนี้เนี่ยเป็นวันที่เจ้าบ่าวขอตัวเจ้าสาวบ้านเกิดบ้าง
ใช่ครับเราคบกันมานานกว่า5 ปีแล้วไม่ได้ ไม่ใช่
หมายถึงว่าเรามาเยือน
แลกเปลี่ยนกัน
แลกเปลี่ยนกันนะครับ
เมื่อวานลิศเอากันไปบ้านลิศ
ลิศ ถูกแล้วลิศเอากันไปบ้านลิศ
ลิศเอากันไปบ้านลิศวันนี้กันเอาลิศมาบ้านกัน
วันนี้ กันเอาลิศ มาบ้านกัน นะครับผมวันนี้นะครับในฐานะที่กันเป็นเจ้าบ้านเนี่ยก็ ขอ ยินดีต้อนรับ นะครับริทเดอะสตาร์ครับ นะครับ ริทครับวันนี้เราสองคนมีอะไรจะสารภาพกันใช่ไหมครับ
มีอะไรจะมาสารภาพกันด้วยครับ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่ามาสารภาพให้กันเองฟังนะครับ
ครับ
มาสารภาพให้ทุกคนฟังครับทุกคนครับ การครับมาหน้าเลยครับ
อะไรอะไร
ยังไม่ทำอะไรเลยยิ้มทำไมเนี่ย
มาเอายัง
1 2 3ต้องกราบขออภัยล่วงหน้าเลยนะครับ
ครับ
เพราะว่าวันนี้ สุขภาพของพวกเราทั้งสองคนไม่เอื้ออำนวยจริงๆนะครับ
ใช่ครับหลังจากที่เมื่อคืนนี้
ครับ
เต็มที่มากๆโดยเฉพาะ
ใช่ แล้ว
ริทเดอะสตาร์ของเรานะครับก็ผมอยากจะบอกว่า เป็นผู้ชายเป็นต้องบอกว่าเด็กตัวเล็กคนหนึ่งนะครับที่เขามีความพยายามอุตสาหะถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยเขาจะมีปัญหาทางด้านสุขภาพช่องปาก เป็นหวัดครับเป็นหวัดเป็นหวัด
ถ้าเกิดฟังเสียงดีๆนะครับมันจะอั้นอยู่ประมาณตรงนี้ครับอั้นตรงนี้
นะครับ เป็นหวัดมากจริงๆครับคือก่อนที่จะขึ้นเวทีเนี่ยนะครับผม
ใช่
เสียงนี่
ร้องไม่ได้
รีบกลับบ้านเถอะ คือสงสารมาก
คุณชวนผมมาบ้านคุณนะครับ
คือผมสงสารครับ
เหรอ
ใช่ คือเสียงแบบแย่มากๆแต่ว่าวันนี้เนี่ยด้วยใจของริทครับผมก็วันนี้ขึ้นมาเต็มที่ขอเสียงปรบมือให้ริทอีกทีแล้วกันครับผม
โอเค ครับ แต่อย่างกันเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะสบายดีนะครับเห็นหน้าตาหมองคล้ำซีดเซียวมาตั้งแต่หัววัน
อันนี้ไม่ได้ปกติเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว
เอาเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อเราก็คิดว่าไม่สบายนึกว่าป่วยวันนี้เห็นหน้าคล้ำ
ครับ เดี๋ยววันนี้มาถิ่นใครวันนี้มาถิ่นใครลิ
ถึงกัน
รู้ใช่ไหม
เอ้า
อ๋อนี่แหละไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรจะหาเรื่องเหรอ
ใช่ครับผมเป็นคนไม่ค่อยชอบหาเรื่องนะครับ
โอ้โห เพราะคนดีเพราะรูปหล่อเพราะตาคมเพราะเสียงดี เพราะพระ
ขอบคุณที่ไม่เห็นด้วยนะครับ อ่ะ ยังไงต่อครับลิศ
ไงต่อล่ะครับบ้านคุณก็นำเอาดิ
อ๋อ โอเค ได้ นะครับ วันนี้เราจะมีคอนเสิร์ตที่มีแต่เพลงของการที่กันร้องคนเดียวเลย
เอา
เอ้าก็ให้ผมนำผมก็ร้องคนเดียวเลย
เมื่อกี้การผู้ชมลิศว่าลิศมีอุตสาห์ตั้งใจขึ้นมาร้องบนนี้ถึงแม้จะไม่สบาย
ก็สงสารร้องคนเดียวพอแล้วกลับบ้านไปนอนไป เดี๋ยวเจ็บคอถ่ายละครไม่ได้ หนักกว่าเดิมต้องฉีดยา ฉีดก้นฉีดก้น
ก้น
ตลกไปพอแล้วครับ
ของลิศฉีดก้นของการฉีดรอบสะดือนะ
บ้าคนไม่ใช่หมา ครับ ต่อครับ
เอ้าคุณเตรียมมาคุณก็เอาอย่างนั้นดิ
เดี๋ยวขอนึกก่อน
เย่มันไม่ใช่มุกนะครับมันลืมจริงๆนะครับ
ลืมจริงครับ อะไรต่อวะเนี่ย
พยายาม
โอเคได้แล้วครับ
ครับ
เอาละครับผมแล้วเราต่อไปนะครับผมเชื่อว่าทุกคนอยากจะฟังเสียงคนที่เป็นหวัดแล้วนะครับ
ไอ้บ้า ให้กำลังใจกัน
นะครับก็ต่อไปเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าทุกคนคงจะอยากฟังเพลงแล้วนะครับ
คือกำลังจะบอกว่าเป็นคิวลิสร้อง
ถูกต้องนะครับยังไงก็
โอเคครับ เมื่อวานนะจำได้ไหมว่าลิศเปิดตัวให้กันแบบยิ่งใหญ่มากจริง
วันนี้ยังมีกันเตรียม
อ๋อเหรอ
มามีแบบเต็มที่เลย
เฮ้ยการจะเปิดตัวให้นี่แบบยิ่งใหญ่ใช่ไหม
มากครับ
เดี๋ยวนี้ขอหลบหลังมุมนี้นะ เปิดตัวเปิดตัวเปิดตัว
ลำดับต่อไป ท่านผู้ชมครับโอ้โหโอ้ my god เกิดมาทำไมเนี่ย นักร้องท่านต่อไป เขาเกิดมาเพื่อพาดชินชินวุฒิ คัดงานรุ่นเดอะสตาร์ ต้องเป็นหน้าพี่ก๊อตจักรพันธ์ และเฮียผัวไอ้กันเดอะสตาร์ ไปพบกับเขาดีกว่าครับ นักร้องหน้ามนคนสิ้นคิด
ช่วยร้องด้วยแล้วกันนะครับ
ฉันเฝ้ามองเธอ เธอไม่สบตา แต่เขาคงยิ้มให้เธอไม่นานเธอยิ้มตอบเขาได้ไง ดอกไม้เหมือนกัน ไม่รู้เพราะอะไร เธอรักของเขาด้วยความเต็มใจ ที่ของฉันก็ใช้ไป แอบอิจฉาเงียบๆในใจ พูดอะไรไม่ได้อย่างเธอ เธอทำกับเขาด้วยใจแต่ทำกับฉันอย่าทำมากเลย ก็ใช่สิ ฉันมันไม่ดีเท่าเขาไม่ค่อยน่าแคร์เท่าไร ดีแต่น้อยใจเบาๆอย่างนี้ก็ใช่สิ ต้องโทษตัวเองใช่ไหมคงถามฉันไว้ใช่สิ ใช่สิ ฉันมันไม่มีค่าพอ ที่ถามตัวเอง จะต้องทำอย่างไร ให้เธอรู้สึกสักครึ่งกับเราก็ดูไปหมดไม่ดี ไม่ถามเธอไป ก็รู้คำตอบดี ในตาที่ฟ้องว่าใจเต้นทีเพียงแค่เขาเดินเข้ามา แอบอิจฉาเงียบๆในใจ พูดอะไรไม่ได้อย่างเธอ เธอทำกับเขาด้วยใจแต่ทำกับฉันอย่างเธอมากเลย ก็ใช่สิ ฉันมันไม่ดีเท่าเขาไม่ค่อยน่าแคร์เท่าไร ดีแต่น้อยใจเบาๆ ก็ใช่สิ ต้องโทษตัวเองใช่ไหมของความเจ็บไว้ ใช่สิ ใช่สิ ฉันมันไม่มีค่าพอ ก็ใช่สิ ฉันมันไม่ดีเท่าเขาไม่ค่อยน่าแค่ เท่าไร ดีแต่น้อยใจเบาๆอย่างนี้ก็ใช่สิ ต้องโทษตัวเองใช่ไหมของความเจ็บไว้ ใช่สิ ใช่สิ ฉันมันไม่มีค่า พอ